สวัสดีกลับมาอีกครั้งกับ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่พิเศษสุดๆ นั่นก็คือ Nissan GT-R ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกยกย่องว่าเป็นตำนานมาอย่างยาวนาน และยังคงนิยามความหมายของคำว่ารถสปอร์ตสมรรถนะสูงอย่างแท้จริง มานานหลายสิบปีที่ GTR ได้รับฉายาว่า ก็อดซิลล่า ไม่ใช่เพียงเพราะความเร็วและพลังมหาศาล แต่ยังรวมถึงความสามารถในการครองถนนและสนามแข่งได้อย่างเหนือชั้น รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยิ่งตอกย้ำชื่อเสียงนั้นให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสมผสานกับสายเลือดมอเตอร์สปอร์ตของนิสสันทำให้รถคันนี้ทั้งล้ำอนาคตและยังคงเอกลักษณ์อมตะในเวลาเดียวกัน แค่เพียงแรกเห็นคุณก็จะรู้ได้ทันทีว่านิสสันตั้งใจคงเอกลักษณ์ความดุดันแข็งแกร่งที่แฟนๆชื่นชอบมาโดยตลอดพร้อมเสริมด้วยเส้นสายใหม่ที่ล้ำยุค ฝากระโปรงหน้าและกันชนถูกออกแบบให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ทุกมุมมองไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยจัดการทิศทางลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวสัดส่วนที่กว้างขึ้นทำให้ดูทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ไฟทรงกลมคู่สี่ดวง แต่ปรับให้มีความล้ำสมัยสะท้อนให้เห็นว่านี่คือ GTR ที่ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก หัวใจหลักของรถคันนี้ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง เครื่องยนต์ วี หก ทวินเทอร์โบที่ถูกปรับแต่งใหม่ ให้พละกำลังมหาศาลกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้ามาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออันล้ำสมัยที่ยึดเกาะถนนอย่างยอดเยี่ยม อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงราว สาม วินาทีต้นๆถือว่าเร็วที่สุดในระดับเดียวกัน ระบบเกียร์ถูกปรับจูนให้เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วทันใจ ระบบกันสะเทือนก็ปรับอัตโนมัติให้เหมาะทั้งการขับใช้งานทั่วไปและการลงสนามแข่ง ส่วนระบบเบรกก็มั่นใจได้แม้ใช้ความเร็วสูงสุด เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างความหรูหรากับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง ห้องโดยสารออกแบบให้เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง แผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลาย ตั้งแต่เวลาในสนามไปจนถึงแรงจี วัสดุภายในเกรดพรีเมียมทั้งหนังอัลกันตาร่าและคาร์บอนไฟเบอร์ ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ พร้อมฟังก์ชันแสดงข้อมูลการขับแบบเรียลไทม์ ให้ทั้งความสะดวกและความรู้สึกว่าได้ขับเครื่องจักรสุดพิเศษ หนึ่งในความลับของความเหนือชั้นของ GTR คือวิศวกรรมด้านอากาศพลศาสตร์ทุกช่องดักลมสปอยเลอร์และดิฟฟิวเซอร์ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านและเพิ่มแรงกด ทำให้รถคงเสถียรแม้ใช้ความเร็วสูง วัสดุที่ใช้ยังคัดเลือกให้เบาที่สุด เช่นอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักเบาและการควบคุมตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะขับบนถนนภูเขาคดเคี้ยวหรือในสนามแข่งระดับโลก สิ่งที่ทำให้ Nissan GT-R สองพันยี่สิบหก พิเศษอย่างแท้จริงคือการสืบทอดจิตวิญญาณดั้งเดิมไว้ ในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ แม้ว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แต่นิสสันยังคงเก็บเสียงและความรู้สึกดิบๆของเครื่องยนต์เทอร์โบเอาไว้พร้อมปรับปรุงประสิทธิภาพและลดมลพิษเพื่อให้สมดุลระหว่างความมันและความยั่งยืน การเป็นเจ้าของ GTR ไม่ใช่เพียงการมีรถที่เร็วที่สุด แต่มันคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานและชุมชนแฟนพันธุ์แท้ทั่วโลกนิสสันได้สร้างรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ตำนานที่ยิ่งใหญ่ พร้อมทั้งยกระดับให้ล้ำอนาคตกว่าเดิม มันทั้งเร็วขึ้นฉลาดขึ้นและเฉียบคมกว่าเดิมแต่ยังคงเก็บความรู้สึกดิบที่นักขับตัวจริงต้องการ ดังนั้นเมื่อคุณได้เห็น Nissan GT-R สองพันยี่สิบหก คุณไม่ได้มองแค่รถสปอร์ตอีกคัน แต่กำลังมองไปยังผลงานที่บรรจุ ดี เอ็น เอ ขององค์การแข่งขันเทคโนโลยีล้ำสมัยและสัญลักษณ์ที่พิสูจน์ว่าความหลงใหลและวิศวกรรมสามารถสร้างสิ่งที่เป็นตำนานได้จริงก็อดซิลล่ายังคงอยู่และคราวนี้ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม